สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คนนิรนามได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนคนนี้นิรนามไม่เคยให้ค่าอาแปะเนี่ย พื้นเพอย่างไรมาจากไหนมีพฤติกรรมอย่างไร สังคมโดยทั่วไปอาจจะมองว่าแปะคือฮีโร่วีรบุรุษ แต่ถ้าถามว่าประวัติของเขาบ้านเกิดของเขามีใครเอาเขาบ้าง ไม่มีใครเอาแม้แต่ญาติๆของเขา การศึกษาก็บอกไปแล้ว สังคมรู้ว่าจบทางด้านเอนจิเนียร์แต่จริงๆแล้วน่ะการเรียนการสอนที่เขาจบออกมา เป็นการเปิดปีแรก ทางมหาลัยไม่มีความพร้อมอะไรทั้งสิ้นม.เอกชนจ่ายค่าหน่วยกิตครบก็จบได้ ปัจจุบันน่ะแปะมีใบกว.หรือไม่ ตัวแปะมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งหรือไม่ รายได้มาจากไหน ทุกคนรู้ไหม ไม่มีใครรู้ ถ้าอ้างว่าตัวแปะทำคดีฟรี ไม่มีการเรียกเก็บ ลองยกตัวอย่างสิ คดีไหนที่ฟรี สายตานิรนามมองว่าแปะเป็นนายหน้าทนาย หัวคิวเรียกเก็บจากทนาย แปะ เข้าสู่คดีที่เป็นคดีที่เป็นกระแสเท่านั้น หรือคดีที่เป็นคนร่ำรวย คดีก่อนหน้านี้น่ะ ไม่รู้มีการสั่งฟ้องแปะทำเรื่องเหล่านี้ เป็นแค่กระแสหรือไม่ แปะไม่มีความเชี่ยวชาญด้านตัวบทกฎหมาย แต่เข้ามาสร้างประเด็นตรงนี้ เป็นข่าวใหญ่โต อาจจะไม่รู้กฎหมาย เพราะไม่ใช่นักกฎหมายที่แท้จริง เป็นแค่ทนายไม่ใช่ทนาย สิ่งที่อาแปะทำร้องเรียนคนโน้นคนนี้ ฟ้องคนโน้นคนนี้สามารถทำได้ แต่เป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ อย่างเรื่อง4ก.ดาวอังคาร อาแปะน่ะลักษณะกลั่นแกล้งหรือไม่ เรื่องราวเกี่ยวกับป่าไม้ มีเยอะทำไมไม่ไปยุ่ง ที่อื่นน่ะไม่มีกระแสใช่ไหม แปะจึงเข้ามาหาหวังเกาะกระแส สังคมน่ะต้องตั้งโจทย์ มีความเชื่อว่าแปะน่ะร่วมมือกับนายพรานสีเทาสร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ ร่วมปักปำจำเลยคดีดาวอังคาร แปะร้อนตัวเริ่มดิ้น ไม่อย่างนั้นน่ะไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นที่เคยเข้ามาสู่คดีแล้วถอนตัวออกไปแล้ว จะเข้ามาเพื่อแสดงบทบาทความคิดเห็นต่างๆ มีน้าแป้งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รู้ว่ามีเหตุการณ์สร้างพยานหลักฐานเท็จใส่จำเลย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนูผี ที่มันน่ะเคยว่าลุงว่าป้าว่าผม ที่พาตาไปทะเลพัทยา จะไปทำไมทะเล ดูในมือถือก็ได้กินหรูอยู่ดีแล้ว25นี้น่ะจะไปทำไม พูดอะไรเข้าตัวเองเข้าตัวมึงหมด ผมจะพายายไปทะเลเพราะว่าเป็นความฝันของยายครั้งหนึ่งในชีวิตส่วนผมไปมาบ่อยแล้ว เป็นความฝันยายจะพาไปทะเลสักครั้งในชีวิต ทีแรกน่ะว่าจะเหมารถตู้ไป มึงด่าเขาเขาด่าลุงไปทะเล ที่ว่าจะพายายไปทะเลน่ะไม่ว่าหรอกนะแต่มาบูลลี่เขาก่อนโดนบูลลี่กลับเป็นไง ส่วนที่มึงน่ะพายายไปทะเลก็ดีนะ แต่ที่กูพาตาไปทะเลน่ะมึงมานั่งด่านั่งแซะวันนี้น่ะมึงโดนกลับบ้างคนอย่างมึงน่ะคงไม่มีปัญญาหรอก จะพาเขาไปทะเลช่วงฝนตกมึงจะได้เห็นทะเลไหม สิ่งที่มึงด่าลุงด่าป้าน่ะแล้วมึงมาทำเองเป็นแบบนี้ตลอดสร้างภาพเขารู้นิสัยสันดานมึงหมดแล้ว ถามหน่อยว่าพายายไปทะเลน่ะอายุเท่านั้นไม่กลัวเขาเหนื่อยบ้างเหรอ ไม่กลัวเขาเป็นนู่นเป็นนี่บ้างเหรอ ก็ให้เขานั่งเครื่องไปดิแล้วมึงก็ไปรับเขา ห่วงแต่คอนเทนต์ทำอะไรไม่คิด เมื่อก่อนน่ะด่าลุงด่าป้าไว้และตอนนี้พายายไปทำไม ไม่ว่าหรอกนะที่พายายไปทะเลน่ะแต่อายุเยอะแล้วน่ะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงครอบครัวที่มีปัญหาก็เพราะมึงนั่นแหละ พยายามทำคอนเทนต์รักแม่น่าดูสร้างภาพมากน่ะ แต่อย่าไปเยาะเย้ยคนอื่นเขา ถึงเวลาที่มึงน่ะต้องไปเหมือนกับมึงกลืนน้ำลายตัวเอง เข้าใจป้ายังที่พาตาไปดูทะเลน่ะชมความสวยงามเอายายไปเพื่อทำคอนเทนต์ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันก่อนตาได้ทำคลิปไปว่าตาจะเข้าไปหายายไปกินข้าวกินน้ำกับยาย ถ่ายคลิปวิดีโอที่บ้านตาเคยเข้าไปถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายกับยาย เราก็พยายามทำให้ครอบครัวได้เข้าใจกัน ให้ยายเข้าใจตาตาก็เลยมาทำคลิป ทีนี้น่ะเราก็มาคุยกันกับยายแต่มันก็ไม่เป็นไปตามความคิดตามความคาดหวัง ก็ผลสุดท้ายตาก็ยังเข้าบ้านไม่ได้เหมือนเดิม เป็นเพราะอะไร เพราะต่างคนต่างรับไม่ได้ ตาก็มาบอกกล่าวให้ FC ได้รู้ ก็ ไม่เป็นไรก็อยู่ใครอยู่มันไปนะแบบนี้แหละ ญาติก็รับไม่ได้ยายก็รับไม่ได้ไม่รู้ว่าจะยังไงเราสร้างความดียังไม่พอ ถึงแม้ว่าเราน่ะ จะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานก็ 40-50 ปี ตาก็พยายามเข้าไปหายาย เวลาเจ็บป่วย ตาก็เคยไปดูแล ตาก็คิดว่าทุกอย่างเดี๋ยวจะดีเอง แต่ตาน่ะก็เคยพูดว่า หลังจากที่ตาขึ้นศาลเสร็จแล้ว แต่ก็ในเมื่อให้อภัยกัน คิดว่ามันจะดีต่อไป ผลสุดท้ายน่ะ ยังไปกันไม่ได้ แต่ตาก็ไม่อาจอธิบายให้ FC ฟังได้ ความดีที่เราสร้างหรือคิดไว้น่ะ ยายไม่เอา ยายจะมาจับประเด็นสุดท้ายที่ตาพูดเมื่อคืน ยายมาจับเอาตรงนี้ บอกว่าตาพูดประเด็นสุดท้ายว่า ตาอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะไปจำปาดงก็ไป อยากไปไหนก็ไป ก็เลยมีการทะเลาะกัน ทำให้จิตใจทั้งสองฝ่ายเป็นทุกข์ ตาก็เป็นทุกข์ ยายก็เป็นทุกข์ ในเมื่อไม่ลงตัว ตาก็ปล่อยไปก่อน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube กฤษพลเดชวิสัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมได้มีโอกาสไปที่บ้านจำปาดง ตามสัญญาก็เลยไป และผมน่ะก็มาถึงที่ตั้งของปู่ปริจิตร ผมก็บอกคุณพงษ์ว่าไปไหว้องค์ปู่ก่อน พอไปถึงที่องค์ปู่ประมาณเกือบทุ่ม ลุงพลยังอยู่ ลงไปปั๊บ มียูทูบเบอร์10 กว่าคนมาคุยกับผม สัมภาษณ์ผม ผมก็ดีใจภูมิใจ เพราะว่ายูทูบเบอร์เกือบทุกคนรู้จัก นี่คือความยิ่งใหญ่ของสื่อโซเชียล คนที่ไม่รู้จักกัน อยู่ห่างกัน 500 กว่ากิโลเมตร แต่ก็รู้จักกัน คุ้นเคยกัน เหมือนแบบคนสนิทกัน และลุงพลก็เดิน ลงมาจากไซต์งานมาหาผม ผมก็เอารูป พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นสิ่งที่คนพิษณุโลกนับถือ และทุกคนนับถือ ก็ได้พูดคุยให้กำลังใจ ก็ถือว่ามาทำตามสัญญา เดินทางไปกลับ 1,000 กว่ากิโล ไม่ใช่เรื่องที่จะไปกันง่ายๆ ได้ไปเห็น ได้ไปไหว้องค์ปู่ปริจิตร ได้คุยกับลุงพล2คน หลังจากที่ยูทูบเบอร์กลับหมดแล้ว ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด อย่างย่อๆ ได้รู้จักคนโน้นคนนี้คนนั้น ตัวละครในเหตุการณ์ทำให้ผมได้ข้อมูลเยอะขึ้นมากอย่างมากเลย ทางด้านของลุงพลน่ะ เพื่อมาประกอบการวิพากษ์วิจารณ์คดีน้องชมพู่ต่อไปในคลิปอื่นๆ องค์ปู่ปริจิตรก็กำลังสร้างกำลังประกอบ คุยกับลุงพลแล้ว แกบอกว่าทำไปเรื่อยๆ คาดว่าปลายปีนี้คงเสร็จ ปีหน้าคงจะมีพิธีบวงสรวงเชิญองค์ปู่ปริจิตรประทับอยู่รูปปั้นถือว่าลุงพลได้เชิญผมมาแล้ว ถ้าผมมีบุญวาสนาพอ ผมคงได้มาร่วมงานนี้ด้วย ถ้าไม่มีภารกิจสำคัญหรือไปต่างประเทศ ก็คงต้องมา